ตั้งราคาไว้ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท
ห้าแสนเจ็ด
สี่แสนไม่ไหวคุณลูกค้าวันนี้เลขสี่ไม่ได้เลยขอเลขห้าเลยค่ะ
ห้าแสนเจ็ดได้ไหมห้าแสนเจ็ด
ห้าแสนเจ็ดก่อนนะ
รับไหมคะลูกค้า
ห้าแสนเจ็ดเปิดได้เปิดเลยคุณลูกค้าราคานี้ซื้อได้อยู่แล้ว
บอกคนขับปรับไฟฟ้านะคะคันนี้
ออโต้วากอนด้วย
มาเลยค่ะเปิดราคาเลยไหมคะ
สองจุดสี่ วี ค่ะเปิดราคาได้เลย ห้าแสนเจ็ดหมื่น
ที่ร้านเปิดราคาไหมห้าแสนเจ็ด
สวัสดีค่ะออนไลน์กดราคาก่อนได้เลยราคานี้แหละ
รับไหมคะ
ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท มีมากกว่าสี่แสนไหมคะ
สี่แสนบาทยังไม่ถึงค่ะลูกค้าก็อย่าราคาได้มากกว่านี้เชิญเลย
ใช่แล้วเลขสี่ไม่ได้ไม่ถึงจริง ห้าแสนเจ็ดตอนนี้ได้ไหม
ได้ไหมคะลูกค้าห้าแสนเจ็ดหมื่นบาท
ถ้าไม่ได้ห้าแสนเจ็ดหมื่นขอห้าแสนหกหมื่นแปดพันบาท
ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน
ห้าหกแปด ห้าหกแปดลดได้นิดเดียวจริงๆได้นิดเดียวคุณลูกค้ารับได้หมดเลย
รับไหมคะ มีไหมสนใจไหม
ห้าแสนขยับมาแล้วออนไลน์ให้ราคามาแล้วคุณลูกค้าขามากกว่านี้สู้ต่อตามราคามาได้เลยห้าหกแปดราคาตอนนี้มากกว่านี้สู้ต่อตามได้นะแข่งขันราคามาได้เรื่อยๆเลยนะคะห้าหกแปดราคาตอนนี้สอบถามกรรมการให้นะมากกว่านี้สามารถแข่งขันราคาสู้ราคามาก่อนได้เลยห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทมากกว่านี้สู้ต่อตามได้ค่ะแข่งขันราคาวิ่งราคาให้หน่อยค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทราคาตอนนี้มากกว่านี้ไหมคะมากกว่านี้สู้ต่อตามได้ค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทลูกค้าออนไลน์นะราคานี้กรรมการขายเลยค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทลูกค้าออนไลน์ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทมากกว่านี้สู้ต่อตามได้นะคะหน้าลานห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทลูกค้าออนไลน์ค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนับหนึ่ง
อะไร นับหนึ่ง
ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนับสอง
นับอะไร
สองพันไปต่อราคาซื้อได้อยู่แล้วค่ะห้าเจ็ดสองราคาตอนนี้มากกว่านี้สู้ต่อตามได้ค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่พันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะมากกว่านี้สู้ต่อตามได้ค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองมากกว่านี้ไหมล่ะคะหกพันไปต่อได้ค่ะห้าเจ็ดหกราคาตอนนี้เจ็ดแปดมาแล้วแปดศูนย์เลยแปดศูนย์เลยมาแล้วขอบคุณค่ะห้าแสนแปดหมื่นบาทลูกค้าออนไลน์ค่ะห้าแสนแปดหมื่นบาทห้าแสนแปดหมื่นบาทนับหนึ่ง
อะไร นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง
ห้าแสนแปดหมื่นบาทนับสองสองพันไปต่อได้ค่ะห้าแปดสองแปดสี่ราคาเป็นแล้วค่ะห้าแปดสี่ราคาตอนนี้แปดหกมาแล้วห้าแปดหกแปดแปดเลยห้าแปดแปดเลยกดได้กดเลยค่ะคุณลูกค้าขาห้าแปดแปดเลยไหมแปดแปดมาแล้วขอบคุณค่ะห้าแปดแปดเก้าศูนย์มาแล้วขอบคุณค่ะห้าแสนเก้าบาทมากกว่านี้สู้ต่อตามได้สองพันมาแล้วขอบคุณไปกันต่อค่ะสี่พันลูกค้าออนไลน์ค่ะหกพันไปต่อได้ค่ะห้าเก้าหกราคาตอนนี้มากกว่านี้สู้ต่อตามได้นะห้าเก้าหกห้าเก้าแปดราคาตอนนี้หกแสนเลยค่ะ
นับสอง อะไร
อีกไม้หนึ่งมาแล้วขอบคุณค่ะหกแสนบาทราคาตอนนี้มากกว่านี้สู้ต่อตามได้ค่ะหกแสนบาทราคาตอนนี้หกแสนบาทหกแสนบาทนับหนึ่งหกแสนบาทนับสอง
อะไร นับหนึ่ง นับสองอะไร
สองพันมาแล้วขอบคุณค่ะหกแสนสองพันหกแสนสองพันนับหนึ่งหกแสนสองพันนับสองมากกว่านี้สี่พันมาแล้วขอบคุณค่ะหกแสนสี่พันหกแสนสี่พันนับหนึ่งหกแสนสี่พันนับสองมากกว่านี้ไหมคะมากกว่านี้สู้ต่อตามได้นะหกพันออนไลน์ค่ะหกแสนหกพันแปดพันออนไลน์หนึ่งหมื่นไปเลยคุณลูกค้าหนึ่งหมื่นไปเลยซื้อได้อยู่แล้วมาแล้วขอบคุณค่ะหกแสนหนึ่งหมื่นบาทราคาตอนนี้หกแสนหนึ่งหมื่นบาทหกแสนหนึ่งหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง
หกแสนหนึ่งบาทนับสอง
นับสอง
มากกว่านี้ไหมคะถ้าได้มากกว่านี้ต้องรีบตัดสินใจแล้วนะหกแสนหนึ่งหมื่นบาทเป็นราคาตอนนี้ที่ลูกค้าออนไลน์ค่ะป้ายหมายเลขสามศูนย์สองพันราคาเปลี่ยนค่ะหกหนึ่งสองราคาตอนนี้หกแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองมากกว่านี้ไหมคะอีกสมัยถ้าไหวนะเรียนเชิญก่อนได้เลยหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทเป็นราคาลูกค้าออนไลน์ตอนนี้ป้ายหมายเลขสามศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สี่พันค่ะหกหนึ่งสี่ราคาตอนนี้รีบตัดสินใจได้เลยนะพันละพันเลยค่ะหกพันราคาเปลี่ยนค่ะหกหนึ่งหกราคาตอนนี้หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสอง
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
มากกว่านี้ไหมล่ะคะอีกสมัยเรียนเชิญก่อนได้เลยนะหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทเป็นราคาของลูกค้าออนไลน์ตอนนี้ค่ะป้ายหมายเลขสามศูนย์ สี่แปดศูนย์ ในราคา หกแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท นับ สามขายค่ะ
ตัวขายราคา หกแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ลูกค้าเอาแล้วปรับได้สามศูนย์สี่แปดศูนย์นะสามศูนย์สี่แปดศูนย์ค่ะไว้หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทอะไรได้ไปขอบคุณค่ะ